Check one two ก็สำหรับผลงานเพลงแรกนะครับผม เป็นผลงานเพลงที่พวกเรานำมาเรียนแล้วก็ ขอนำมาฝากทุกคนในวันนี้แล้วกันนะครับ อยากคนที่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่แล้วกันนะครับผม เอาที่มองน้ำตาว่าเขาเส้นบางๆลมพัดมาภาพฝนโปรยตรงที่เธอเดินผ่านที่โน้มเข้าในใจ ที่เขียนประจำเบอร์เขียนผ่านล่วงไป ภาพที่เสียงเก่าสิ่งที่เรายังเก็บเพลงของเธอเมื่อฉันวางเพลงที่ไม่เคยเปิดฉันไม่ที่เขียนให้เธอดอกไม้ที่ให้เธอวันสุดท้าย สุดท้าย ฉันคิดถึงเธออยู่ทุกช่วงเวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธออยู่แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน คือสิ่งเดียวที่ฉันนั้นรู้สึกแม้จะเดินนานเท่าไร เพราะเธอยังอยู่ก็เพราะเธอยังอยู่ในหัวใจในหัวใจคนที่เธอเคยบอกว่ารักเขามากที่สุดว่ารักเขามากในสัญญาที่เอ่ยถ้อยคำแต่รู้ว่าเธอรู้สึกแต่ฉันก็คงรู้สึกเพลงของเราเรื่องของเราเพลงที่เราเคยเปิดจดหมายที่เขียนถึงเธอดอกไม้ที่ให้เธอวันสุดท้าย สุดท้าย ฉันคิดถึงเธออยู่ทุกช่วงเวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธออยู่แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน ฉันคิดถึงเธออยู่ทุกช่วงเวลาที่ยัง หายใจ ฉันคิดถึงเธออยู่แม้รู้ว่ามันอ่อนแอ เหลือเกิน ยังคงชัดเจนทุกอย่างที่มีแค่เธอเท่านั้น แม้จะเดินนานเท่าไร ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับผม ขอบคุณครับ ก็สำหรับบทเพลงต่อไปเป็นบทเพลงเร็วอีกหนึ่งเพลงในวันนี้นะครับผม เย้ลุยกันต่อเลยวัยรุ่นครับขอดูสองมือหน่อยแล้ว เย้ ขอบคุณครับเชิญ เย้เย้ เย้ คุณพัน เป็นราชสถานแห่งนี้ ปราบจอทั่วทิศ ภาพราชสานีตาย ต้องราบตอบจนไม่เหตุส่วนเสือดำเสือไฟ เสือคือเมียยกได้เสือไฟยังต้องไร้แผ่นดิน ว่าสิโด คุณจนแห่งที่เขาบูชา สิวาสิโอ คุณพันปราบเสือปราบสิน คุณทำเสือปราบยอมต้องย้ายถิ่นที่หากิน ราชเสือที่ถิ่น แมีความตายทุกโรงเย็น เรามีพิสา เสสาไสยศาสตร์ คือบ้านเวทเมืองปราณ คืองานที่โลกไม่เห็น จะตั้งเขาออกคอยปฏิผู้ของกับสังเวช ไม่มียกเว้นคนที่ไม่เดรเธอ เดรเธอ คุณพัน เป็นตามที่เธอแห่งนี้ แม้รากลอยสิ่งที่ยังแผ่นดินงดงาม เป็นผู้ให้กำเนิด ต้องเกิดสร้างต้องเกิดทุกครั้ง ทั่วแคว้นแดนสยามเกิดทุกความรามเทพทุกคน ชาว Paradium ครับรบกวนขอเสียงให้พี่น้องผมด้วยแล้ว เย้ โอ้ ตะพระชังประกาศสันโต ตัวพ่อก็คือพระยาไกรสอนราชสีโห ตาชาอาหะ สิงหราชา นะโมพุทธายะ ยะชาพุทโธนะ ยัสสะมุนี สุทธาปะปะ วินาศสันตโร เรามีวิชา ศึกษาไสยศาสตร์ คือมาเวทเรื่องการ คือการที่โลกที่เห็นทุกการเขาออกขอต้องมีผู้ของเราสังเวช ไม่มียกเว้นคนที่ไม่เกลเธอ เกลเธอ คุณพระ มือปราบสถานแผ่นดิน ตำรวจต้องทิ้ง ผู้เกลือดุดคุณงามความดี ยึดมั่นกฎหมายเหนือกฎหมู่กับผู้ศักดิ์ศรี ขอสะดุดี วีระบุรุษโลกเอ๋ย ขอสะดุดี คุณพระสถานแผ่นดิน ครับผมวันนี้พวกเรา Cecillia ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนมากครับสวัสดีครับ
โอ้ พกอาวุธมาด้วยนะคะยิงคณะกรรมการยังมีชีวิตอยู่กันนะคะ <laughs> โอ้สุดยอดมากมันมากโดยเฉพาะ อีตาคนนี้มันได้เป็นเลนมากเลย เชิญพี่อ้ำค่ะ
ครับครับผมก็ โหยสุดยอดมากเลยครับน้องๆคือ arrange เพลงกันมาได้ ไหลลื่นทีเดียวเลยนะครับ ทุกคนทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆนะครับ และเห็นเห็นน้องคีย์บอร์ดเห็นเห็นแบบนี้แล้วคิดถึงตัวเองสมัยเด็กๆเหมือนกัน <laughs> ดีดีดีครับ
แป้นเลนอย่างนี้เลยค่ะ
อยากมีมีเรื่องอยากจะแนะนำให้น้องมือคีย์บอร์ดหน่อยแล้วกันนะครับ คือเมื่อกี้ถ้าที่พี่ฟังดู ในเรื่องของเสียง pad นะครับพอเวลาเราเล่น rhythm เหมือน เหมือนจริงๆเสียงเสียงเสียงในตระกูล pad เนี่ยมันมีหลากหลายเสียงมากนะครับ เราเราอาจจะลองลองผิดลองถูกกดเสียงนี้ลองใช้กับเพลงนี้ใช้กับเพลงนี้ลองดู แต่เมื่อกี้เท่าที่พี่ฟังมันเป็นแค่ string pad ยาวไปทั้งสองเพลง คือคีย์บอร์ดมันมีตั้งกี่เสียงอยู่ในเครื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ เราควรจะหาอะไรมัน ที่มันเฮ้ยมากกว่านั้นที่มันไม่ใช่แบบ มันเลยทำให้ฟังดูเพลงเชยลง แทนที่ พอพอมีคีย์บอร์ดมันมันมันจะทำให้เพลงมัน modern ขึ้นในความรู้สึก อ่าพอเราเลือกเล่นเสียงที่ มันประมาณอย่างเงี้ยมันเป็นสส string pad มันก็เลยกลายเป็น เฉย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 ดูแต่ แต่เป็นเป็นแค่ในเรื่องของลักษณะการเลือกเสียงแค่นั้นครับ ส่วนในเรื่อง การเล่นต่างๆ perform ทักษะต่างๆ ถือว่าสุดยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญพี่กดค่ะ
ครับก็ พี่อ้ำบอกหมดแล้วครับเรื่องคีย์บอร์ดก็ มือคีย์บอร์ดปกติก็จะเสียเวลาการเลือกเสียง นะครับซะเยอะนะครับก็ ลองเลือกเสียงที่ดีแล้วกันก็ให้เหมาะอย่างที่พี่เขาว่านะครับรวมๆแล้ววงนี้ก็โอเคมาตรฐานดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับเด็ก ยังมัธยมกันอยู่เลยเนาะ
ครับผม
มาครับแล้วก็ นักร้องร้องดีด้วยนะครับเป็นสายเหลืองใช่ไหมวันนี้
ครับผม
ครับผม ครับผมเป็นการบ่งบอกว่าเป็นสายเหลือง
ครับ
โอเค
ไม่ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
โอเค <laughs> อ่าก็ ก็รวมๆแล้วสนุกนะครับดูมีมีการเตรียมโชว์มาได้เป็นอย่างดีนะครับกีตาร์ก็ยังโอเคนะครับมือเบสมือกลองก็สนุกเหมือนเดิมนะครับก็ ซ้อมเยอะๆอีกไปได้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับวงนี้นะครับก็ รอดูต่อๆไป เอาใจช่วยนะครับรอลุ้นเอาครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญพี่สองค่ะ
เออชอบฮะ <laughs> คืออันนี้อันนี้ชอบจริงด้วยด้วยด้วยความที่ ที่เป็นวงที่เออเขาเรียกว่าทีมเวิร์กแบบดีดีมากอะไรเงี้ยมากที่สุดอย่างนี้เลยฮะคือมันมันมัน ที่ที่ที่กำลังบอกคือ จังหวะการการถอยการ ออกมาแต่ละคนหรือน้ำหนักแต่ละเพลงใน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 แต่ละหน้าที่คือทุกคนทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้วฝีมือทุกคนดีอยู่แล้วด้วย มันก็เลยทำแบบ เริ่มเริ่มที่จะแบบเวลาซ้อมก็จะดีไซน์เรียบเรียงกันอะไรเงี้ยเพลงก็ดีไซน์มาดีมากอะไรเงี้ยซับซ้อนแล้วก็เป็นวงที่แบบน่าจะเป็นตัวอย่างที่ที่ที่เมื่อกี้พูดเรื่อยๆ คือเป็นจังหวะแต่ละคนอ่ะไม่ใช่ที่ออกมาโซโล่นะหมายถึงระหว่างที่เล่นในเพลงอ่ะทุกคนแบบใช้น้ำหนักในการแบบ ถอยรับกันส่งกันเสริมกันกองเบสอะไรเงี้ยคือทำได้ดีมากเลย แล้วมันก็เลยรู้สึกว่า เออพอเพลงที่พอวงที่เล่นเข้าขากันมากๆอะไรเงี้ย มันมันจะอิ่มเลยอิ่มกำลังกำลังดีกำลังชื่นใจกำลังอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทุกคนได้ทำได้ดีมากนะเพลงที่ดีไซน์มาด้วยอะไรเงี้ยฮะ เก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะ Cecillia ฝากอะไรนิดนึงค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับพวกเราทำเต็มที่แล้วก็ นั่นแหละครับ ผลออกมายังไงก็อยู่ที่คณะกรรมการครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สุดยอด สุดยอดโอ้สายเหลืองจริงด้วย เอาสายเก็บไปเลยนะ